เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามามีบทบาทในชีวิตเราในทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะนะคะ โดยเฉพาะเทคโนโลยีที่เป็นอยู่บนสื่อดิจิตอลค่ะ ดังนั้นแน่นอนค่ะมันมีบทบาทกับการวิจัยด้วยค่ะ เราพูดถึงเทคโนโลยีใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นบล็อกเชน เอ ไอ เอ อาร์ วี อาร์ โอ้โห มันเยอะเลยค่ะ ดังนั้นคลิปนี้นะคะจะมีคำตอบให้ค่ะว่าการวิจัยใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อย่างไรบ้างค่ะ แล้วมันจะเปลี่ยนโฉมหน้าการวิจัยแบบเดิมๆของเราไปอย่างไรค่ะ มาลองฟังกันเลยนะคะ อามานิยามก่อนค่ะ การวิจัยด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่นะคะ Technology Driven Market Research ค่ะ หรือ ที ดี เอ็ม อาร์ มันคืออะไร มันคือการเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่ค่ะ มาใช้ในการเก็บวิเคราะห์ข้อมูลการวิจัยค่ะ ซึ่งมันช่วยได้มากๆเลยนะคะ ทำให้เราไม่มีขอบเขต ไม่มีข้อจำกัดในการเก็บข้อมูลและการวิเคราะห์ค่ะ ได้ทั้งหลายรูปแบบทำได้รวดเร็วนะคะ ระยะทางไม่มีข้อจำกัดแล้วรวมถึงตัดสินใจได้ทันทีค่ะ มันจะส่งผลยังไงกับการตลาดล่ะคะ โอ้โห การตลาดจะเข้าไปในยุคที่เรียกว่าการตลาดแบบอัตโนมัติค่ะ หรือว่า automate ค่ะ ทุกอย่างมันจะ automate ได้เลย ได้ Data มาวิเคราะห์เสร็จปุ๊บตัดสินใจได้เลยค่ะ มันรวดเร็วจริงๆค่ะ แล้วเรากำลังจะก้าวสู่ยุคที่เรียกว่าการตลาดแบบเฉพาะบุคคลค่ะ personalized marketing เพราะว่า Data ที่วิเคราะห์สามารถวิเคราะห์เฉพาะบุคคลได้เลย ก็เสนอการตลาดแบบรายบุคคลได้เลยค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ การตัดสินใจมันจะเรียลไทม์มากๆเลยค่ะ เมื่อก่อนเราต้องรอผลวิจัยตลาดถูกไหมคะ เก็บผลสักเดือน สอง เดือน สาม เดือน สี่ เดือน หก เดือนค่ะ แล้วค่อยมาตัดสินใจนะคะ กว่าจะตัดสินใจได้งุ่มง่ามมากค่ะ ไม่ทันกับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปค่ะ พอยุคนี้นะคะ ที ดี เอ็ม อาร์ มานะคะ โอ้โห มันเร็วแบบดีดนิ้วเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราฟังกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง แน่นอนค่ะ ทำไมตรงนี้ถึงเกิดขึ้นคะ มันเกิดขึ้นเพราะอะไรเอาอย่างง่ายๆก่อนค่ะ พฤติกรรมผู้บริโภคนะคะ ทุกอย่างโยกไปอยู่บนโลกดิจิตอลหมดแล้ว เรามีอุปกรณ์สื่อสารเป็นอวัยวะที่ สามสิบสาม ถูกไหมคะ ดังนั้นเราสามารถ track พฤติกรรมผู้บริโภคบนสื่อดิจิตอลซึ่งมันทำได้อย่างรวดเร็วค่ะ แล้วผู้บริโภคก็ยอมรับเทคโนโลยีสมัยใหม่ด้วยนะคะ สามารถยอมรับให้เราสัมภาษณ์ทางวิดีโอก็ได้นะคะ สามารถใช้วิดีโอคอลนะคะ สามารถ input ต่างๆนะคะ ถ้าเขายอมให้เราเก็บ Data เราเก็บได้เลยค่ะ บนโลกดิจิตอลค่ะแล้วข้อจำกัดของการวิจัยแบบเดิมๆนะคะ แบบที่ต้องใช้มนุษย์เก็บ ใช้มนุษย์ถาม ใช้มนุษย์วิเคราะห์ค่ะ มันมีข้อจำกัดเลยนะคะ คือมนุษย์เองก็มี bias ค่ะ ดังนั้นถ้าเราเอา Data จริงๆ จากพฤติกรรมผู้บริโภคบนโลกดิจิตอล มันตรงประเด็น มันใช่เลยมากกว่า เพราะมัน bias ทั้งผู้เก็บทั้งผู้ให้ข้อมูลค่ะ แล้วนอกจากนี้ปริมาณและคุณภาพในการเก็บค่ะ ใช้มนุษย์เก็บนะ มันเก็บแล้วมีจำกัดค่ะ มนุษย์มีเหนื่อยล้า มีอ่อนเพลียนะคะ ต้องเดินทางนะคะ แล้วบางทีเก็บแล้วเนี่ยเก็บข้อมูลครบบ้างไม่ครบบ้างนะคะ คีย์ คีย์ข้อมูลตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อันนี้ไม่มีข้อจำกัดเรื่องปริมาณและคุณภาพเลยค่ะ นะคะผู้เข้าร่วมก็ไร้ข้อจำกัดค่ะ เก็บได้ทั่วทั้งโลกใบนี้เลยค่ะ ผ่านเทคโนโลยีค่ะนะคะ ไม่มีข้อจำกัดเรื่องการเดินทางอะไรอีกต่อไปแล้ว ภูมิศาสตร์ไม่มีภาษาไม่มีแล้วค่ะนะคะแล้วนอกจากนี้เวลาและงบประมาณนะคะ เราจะใช้เวลาน้อยลงในงบประมาณที่เล็กลงค่ะอ่าดังนั้นมาลองฟังกันดูเลยค่ะว่าประเภทของการวิจัยด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่มีอะไรบ้าง อันที่หนึ่งค่ะวิจัยออนไลน์ค่ะ อันนี้เป็นแบบดั้งเดิมเลยนะคะ คือเราใช้สื่อออนไลน์ต่างๆ เข้ามาช่วยในการวิจัยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บข้อมูลนะคะ การวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ การรายงานผลค่ะ อันที่สองค่ะ การวิจัยแบบเรียลไทม์ค่ะ โอ้ อันนี้น่าสนใจมากค่ะ คือวิจัยแบบไม่รู้เลยว่าวิจัยอะ <laughs> นะคะ เพราะมันเก็บเรียลไทม์จริงๆนะคะ เก็บ Data ปุ๊บวิเคราะห์ตัดสินใจเลย นี่เขาเรียกว่าเรียลไทม์ค่ะนะคะ แล้วนอกจากนี้การวิจัยด้วยวิทยาศาสตร์ ระบบประสาทค่ะ อันนี้น่าสนใจค่ะ ก็คือการ track จากระบบการตอบสนองของมนุษย์เราเนี่ยแหละค่ะ อันนี้มันทำไมถึงเกิดขึ้นคะ มันตรงไปตรงมาไงคะ มันไม่ต้องผ่านการกลั่นกรองเลยค่ะ ดังนั้นทุกอย่างมันแสดงออกผ่านระบบประสาทค่ะ เราอาจจะพูดหลอกใครได้ค่ะ แต่ระบบประสาทเราไม่หลอกกันค่ะ <laughs> แล้วการวิจัยด้วย เอ อาร์ และ วี อาร์ ค่ะ แล้วก็ล่าสุดฮอตมากๆเลยค่ะ การวิจัยด้วยปัญญาประดิษฐ์ค่ะ เพราะปัญญาประดิษฐ์เก่งมากๆเหมือนมนุษย์ แต่ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยแล้วเร็วกว่าค่ะ แล้วยังมีเทคโนโลยีอื่นๆที่กำลังจะไหลเข้ามาเรื่อยๆช่วยการวิจัยค่ะ ดังนั้นตอนแรกอาจารย์เนพาไปดูส่วนแรกก่อนนะคะ ส่วนแรกเลยค่ะ อันที่หนึ่งค่ะ การวิจัยออนไลน์ค่ะ แหมดั้งเดิมเลยค่ะ อันนี้คืออะไรคะ ใช้อินเทอร์เน็ตเข้ามาช่วยในการเก็บข้อมูลค่ะ อันนี้พูดไปก็คงคุ้นเคยเนาะ แหมเราใช้ Google Form เนาะในการเก็บข้อมูลอยู่แล้วนะคะ เราใช้วิดีโอคอลในการสัมภาษณ์ค่ะนะคะ อันนี้เป็นอันดั้งเดิมเลยถูกไหมคะ แต่ว่ามันเข้ามามีบทบาททำให้เราประหยัดเวลานะคะ ประหยัดงบประมาณมากขึ้นนะคะ แบ่งออกเป็นการวิจัยทุติยภูมิออนไลน์นะคะ ก็คือการ search data ต่างๆนะคะ วิจัยปฐมภูมิคือเข้าไปเก็บเพื่อจุดประสงค์เรื่องนี้โดยเฉพาะค่ะ เราเรียนกันไปแล้วนะคะ ในวิจัยเบื้องต้น ข้อดีคือไม่มีข้อจำกัดเรื่องระยะทางอีกต่อไปค่ะ ทุกคนเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ มีข้อจำกัดอย่างเดียวแค่ว่าต้องให้เข้าถึงอินเทอร์เน็ตค่ะ ต้องมี สี่จี ห้าจี ให้ถึงนะคะ แล้วก็มีความยืดหยุ่นมากๆเลยค่ะ ยืดหยุ่นเรื่องเวลานะคะ ยืดหยุ่นเรื่องการเดินทางนะคะ ยืดหยุ่นเรื่องรูปแบบการเก็บค่ะ แล้วก็คุ้มค่านะคะ ประหยัดเวลา ประหยัดเงินรวดเร็วด้วยค่ะ ดังนั้นวิจัยออนไลน์นะคะ ทุกคนต้องเริ่มทำแล้วล่ะค่ะนะคะ แต่เดี๋ยวอาจารย์เนพาไปดูแบรนด์ค่ะ ที่ทำวิจัยการตลาดด้วยออนไลน์กันค่ะ แบรนด์นี้น่าสนใจมากค่ะ ชื่อว่าแบรนด์ Dove นะคะ แหมไม่ทุกคนรู้จักอยู่แล้วเนาะ เป็นแบรนด์สำหรับผู้หญิงค่ะนะคะ แบรนด์ Dove ค่ะ เคยมีแคมเปญนะคะ เกี่ยวกับการวิจัยการตลาดค่ะ เกิดเนื่องจากว่าเขาได้ทำการวิจัยนะคะ โดยการที่ดูในแง่ของ X นะคะ ตอนนี้ต้องเรียก X แล้วเมื่อก่อนคือ Twitter ค่ะ ว่าผู้หญิงเนี่ยจะมีการพูดถึงเรื่องของความสวยความงามตัวเองในเชิงลบค่ะ ดังนั้น Dove จึงคิดแคมเปญค่ะ จากการวิเคราะห์นะคะ เขาเรียกว่า sentiment analysis ค่ะ คือวิเคราะห์เรื่องของข้อความต่างๆ ที่อยู่บนสื่อโซเชียลค่ะนะคะทำยังไงทำให้ผู้หญิงมีความรู้สึกที่ดีขึ้น จึงออกแคมเปญที่เรียกว่า นะคะทำให้เราพูดดีๆกับตัวเองค่ะนะคะ ซึ่งแคมเปญนี้เกิดจากการวิเคราะห์ข้อมูลบนโลกโซเชียลจริงๆนะคะ เรียกว่า sentiment analysis หรือว่า social hearing ค่ะ แล้วมาออกแคมเปญนี้ แล้วพบว่าสิ่งที่ทำประสบความสำเร็จมากค่ะ ผู้หญิงมีความรู้สึกดีกับตัวเองนะคะ แล้วรู้สึกว่า Dove เป็นแบรนด์ที่แคร์ความเป็นผู้หญิงของเขาจริงๆค่ะนะคะ นี่มีหน้าจอในการวิเคราะห์ให้พวกเราดูด้วยนะคะ ว่าเราสามารถวิเคราะห์สิ่งที่ผู้บริโภคนะคะ หรือลูกค้าของเราพูดบนสื่ออินเทอร์เน็ตได้เลย เราสามารถเอามาทำเป็นแคมเปญต่างๆนะคะ เพื่อทำให้แบรนด์เราตรงใจมากขึ้นนะคะแต่เขาออกแคมเปญนี้ที่เรียกว่า Speak Beautiful ค่ะ ให้เราพูดแต่สิ่งดีๆ เราจะรู้สึกดีๆไปด้วยนะคะ ซึ่งแคมเปญนี้ออกมาในเวลาที่มีงานพรมแดงนะคะ งานออสการ์ที่ที่ต่างประเทศพอดีที่อเมริกาพอดีค่ะ เพราะเขาบอกว่างานนี้พอเราเห็นคนสวยๆ งามๆ แล้วเราอาจจะรู้สึก down ได้ค่ะ ดังนั้น Dove จึงออกแคมเปญนี้ขึ้นมาค่ะทำให้แบรนด์รู้สึกเป็นเป็นที่ภาพลักษณ์ที่ดีขึ้นค่ะ มีคนชอบมากขึ้นค่ะนะคะ ซึ่งประสบความสำเร็จมากเลยค่ะ ดังนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะคะของการวิจัยค่ะที่ช่วยเพิ่มภาพลักษณ์ของแบรนด์นะคะ วิจัยด้วยแล้วก็ทำแคมเปญการตลาดไปด้วย มาถึงนะคะอันที่สองค่ะ วิจัยแบบ real time ค่ะนะคะนะคะ วิจัยแบบ real time หรือเรียกว่า real time market research นะคะ ช่วยทำให้วิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภคได้ทันทีทันใดค่ะ ตั้งแต่เกิดพฤติกรรมขึ้นบนสื่อดิจิตอลค่ะ เพราะว่าข้อมูลมันเร็วมากค่ะ เรากดซื้อ เรากดไลค์ เรากดคอมเมนต์ โอ้ข้อมูลมันไหลมาทันทีค่ะ แล้วเราก็วิเคราะห์วิจัยทันทีทำให้ตัดสินใจทางธุรกิจได้อย่างรวดเร็วฉับพลันนะคะ ตอบสนองกับเหตุการณ์ได้ค่ะนะคะ เดี๋ยวอาจารย์นี้มีตัวอย่างของแบรนด์ที่ใช้วิจัยแบบเรียลไทม์ให้พวกเราดูกันนะคะนะคะแบรนด์นี้ชื่อว่าแบรนด์ Disney ค่ะนะคะ Disney เป็นแบรนด์ของสวนสนุกใช่ไหมคะเป็นสวนแห่งความสุขค่ะ เขาบอกว่า Disney เนี่ยจะหยิบยื่นประสบการณ์ทางบวกให้กับครอบครัวค่ะ ดังนั้นสิ่งที่ Disney ทำนะคะ แน่นอนค่ะ บอกเลยค่ะ เข้ามาที่ Disney ต้องเต็มไปด้วยรอยยิ้มค่ะ ทั้งพนักงานแล้วก็ทั้งผู้ใช้บริการค่ะ นอกจากนี้ Disney อยากทำให้ประสบการณ์เปลี่ยนเปี่ยมไปด้วยความสุขอีกค่ะ สิ่งที่คิดขึ้นมานะคะ ก็คือสิ่งที่เรียกว่า Disney Smart Wristband ค่ะ นั่นคือคนที่เข้าไป Disney นะคะ แทนที่จะได้ตั๋วนะคะ จะได้ wristband ค่ะนะคะ ซึ่ง wristband นี้ไม่ใช่ wristband ธรรมดานะคะ เป็น wristband อัจฉริยะค่ะ ใช้เทคโนโลยี อาร์ เอฟ ไอ ดี ค่ะ ในการเก็บข้อมูลแบบ real time เลยนะคะ เก็บข้อมูลอะไรบ้างนะคะ เก็บข้อมูลทั้งพฤติกรรมค่ะ พฤติกรรมการเดินเที่ยวในสวนสนุกของ Disney การใช้บริการต่างๆนะคะ การใช้ห้องพัก การใช้เครื่องเล่นนะคะ เพื่อเอามาปรับปรุงประสิทธิภาพค่ะ ประสิทธิภาพในการให้บริการประสบการณ์ลูกค้า ประสิทธิภาพในการจัดการสวนสนุกค่ะอะอย่างเช่นเราเห็นว่าลูกค้าเดินวนไปวนมาหลายรอบกว่าจะเจอเครื่องเล่นไฮไลท์นะคะ เราอาจจะบอกว่าระวังผังไม่ดีหรือเปล่านะคะ หรือลูกค้าไปจอแจกันอยู่ที่เครื่องเล่นหนึ่งนะคะ เราสามารถเป็นไปได้ไหมที่เครื่องเล่นนี้มันรอนานเกินไปแล้ว เราอาจจะส่งข้อมูลไปบอกลูกค้าว่าเปลี่ยนไปเครื่องเล่นอื่นเถอะแล้วเครื่องเล่นนี้จะว่างกี่โมงนะคะ จากการ track นะคะ การ track การใช้บริการของลูกค้าทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างนะคะของ wristband ค่ะว่ามีการทำงานยังไงบ้าง นะคะ
Substantial.
Quite substantial. The Magic Band allows you to tap into all the magic of a Disney vacation.
And you, you must first tell them about the... But let's just say you need some quick instruction on all of its powers, hmm?
With the Magic Band on your wrist, you become a high-powered yet completely relaxed vacation superhero. You will use your band to enter the theme parks,
You will enter boldly,
access your Fast Pass attractions,
as if you owned the place,
open the door to your room,
which you won't have to clean.
make purchases.
Cash is so passé.
มาถึงการวิจัยด้วยวิทยาศาสตร์ระบบประสาทค่ะนะคะ บอกแล้วค่ะ ระบบประสาทเราการตอบสนองของร่างกายเราไม่เคยหลอกลวงใครค่ะ ดังนั้นเรากลัวมากเลยค่ะ อคติของที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่ผู้ให้ข้อมูลตอบเรา หรือสิ่งที่ผู้ถามถามผู้ให้ข้อมูลค่ะ ดังนั้นเราไม่ต้องถามไม่ต้องตอบกันเลยดีกว่าไหมคะ วัดที่ระบบประสาทเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกทางสีหน้า แววตา อุณหภูมิร่างกาย หัวใจเต้นแรงไหมนะคะ มีการคิดในสมองยังไงค่ะ นี่คือ neuro marketing เลยค่ะนะคะ น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ ติดตามการตอบสนองของระบบประสาทที่มีต่อการตลาดค่ะนะคะ โอ้โห อันนี้อาจารย์เนว่ามัน strong มาก ๆ เลยนะคะ อย่างเช่นเราสามารถทำ Market Research ที่ทำให้คนดูโฆษณาค่ะ แล้วดูว่าแววตาเขาเบิกกว้างแค่ไหนนะคะ หรือเขาจ้องดูที่ส่วนไหนของโฆษณาค่ะนะคะ ซึ่งตรงนี้ทำให้เราศึกษาได้ค่ะว่าส่วนไหนจะเป็นส่วนส่วนทองที่เราจะต้องวางโฆษณาเด็ด ๆ ไว้ตรงนั้นนะคะ หรือเขาจะตื่นเต้นนะคะ เมื่อมีโฆษณาในรูปแบบไหนค่ะ ดังนั้นการวิจัยด้วยวิทยาศาสตร์ระบบประสาทนะคะ จึงมีความสำคัญค่ะ เราสามารถเอามาใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นการวัดคลื่นสมองต่างๆนะคะ วัดการเต้นของหัวใจนะคะ วัดการการเบิกกว้างของแววตานะคะ หรือสารสื่อประสาทต่างๆ ค่ะ ให้ข้อมูลเชิงลึกได้โดยไม่มีอคติจริง ๆ นะคะ เราเคยมีตัวอย่างนะคะของการศึกษานะคะ เกี่ยวกับการตอบสนองของสมองนะคะ ต่อแบรนด์ Pepsi และโคคาโคล่าค่ะ จริงๆต้องเล่าอย่างนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อปีประมาณปี เก้าสิบ เลยค่ะ โคคาโคล่ากับ Pepsi เคยทำสิ่งที่เรียกว่า Blind Taste Challenge ค่ะ เพื่อให้ทดสอบกันนะคะ ในการวิจัยแบบดั้งเดิม ว่าระหว่างดื่มนะคะ น้ำดำนะคะ ที่มี Pepsi แต่ไม่ระบุแบรนด์กับน้ำดำที่มีโค้กแต่ไม่ระบุแบรนด์ชอบอันไหนมากกว่ากันค่ะ สิ่งที่พบก็คือว่าคนชอบรสชาตินะคะของ blind taste ของ Pepsi มากกว่านะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันตอบโดยการวิจัยแบบดั้งเดิมถูกไหมคะ เอาไปวางบูธแล้วก็ใส่น้ำดำสองแก้วแล้วให้ทดลองดื่มค่ะ มันอาจจะมีอคติ มันอาจจะมี bias อะไรได้ค่ะ ดังนั้น Pepsi ก็เลยทำใหม่ค่ะนะคะ สงสัยว่าทำไมยังขายไม่ดีอยู่ก็เลยทำใหม่อีกทีหนึ่งค่ะ ว่าถ้ารสชาติเหนือกว่าแล้วทำไมอ่ะคนยังไม่ชอบเป๊ปซี่ค่ะ สิ่งนี้เขาทำด้วยวิจัยระบบประสาทค่ะ ก็เลยศึกษาการตอบสนองของสมองค่ะ ลองศึกษานะคะว่าแล้วถ้าเห็นแบรนด์ระหว่างแบรนด์เป๊ปซี่กับแบรนด์โค้กล่ะเขาชอบสิ่งไหน ปรากฏว่าคนชอบแบรนด์โค้กมากกว่าค่ะ สมองมีการระริกระรีมากกว่านะคะ ดังนั้นเลยเป็นที่มาค่ะว่าทำไมนะคะ เวลาน้ำดำนะคะของของเป๊ปซี่นะคะ ถึงแม้รสชาติจะดีกว่า แต่เอามาใส่กระป๋องเป๊ปซี่ คนกลับชอบน้ำดำของโค้กที่รสชาติแย่กว่า แต่เอามาใส่กระป๋องของโคคาโคล่าค่ะ เพราะว่ามีการตอบสนองของสมองต่อแบรนด์ด้วยค่ะ ที่เขารู้สึกกับแบรนด์ค่ะ แล้วมีความส่งผลให้เกิดความชอบนะคะ ซึ่งมันก้าวเหนือกับความชอบของรสชาติจริงที่ได้รับจากปลายลิ้นแล้วค่ะ <laughs> นะคะ เห็นไหมคะ น่าสนใจไหมคะ การวิจัยด้วยระบบประสาทค่ะ มาดูประโยชน์ของการวิจัยด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ค่ะ พูดกันมาตั้งนานแล้วเอามาใช้ทำอะไรได้บ้าง เนบอกเลยค่ะ มันมาใช้ทำพยากรณ์ได้เลยค่ะ เขาเรียกว่าเป็น predictive analysis ค่ะ พยากรณ์แนวโน้มได้เลยค่ะ ว่าแนวโน้มของการตลาดที่เราทำไปเนี่ยมันจะพังหรือมันจะปังค่ะ จากการลองทำวิจัยการตลาดนะคะ เดี๋ยวนี้การตลาดดิจิตอลเขามี เอ บี testing กันใช่ไหมคะ ก็เป็นหนึ่งในการวิจัยสมัยใหม่ วิจัยแบบเรียลไทม์วิจัยออนไลน์ค่ะ ก็ส่งโฆษณาไป สอง ตัวค่ะ คลิกไลค์เม้นชอบอันไหนมากกว่ากันอย่างเงี้ยค่ะทำให้เรารู้ได้ว่าเราต้องโฆษณาแบบนี้ให้คนนี้ค่ะทำให้การพยากรณ์นะคะ กิจกรรมการตลาดเป็นไปได้อย่างแม่นยำถูกต้องรวดเร็วมากขึ้นค่ะ แล้วยังวิเคราะห์การแข่งขันในตลาดได้นะคะ อย่างเช่นเราเอาวิเคราะห์ sentiment analysis เหมือนที่ Dove ทำเนี่ยนะคะ มาวิเคราะห์เสียงที่คนพูดระหว่างแบรนด์ต่างๆ แบรนด์คู่แข่งอย่างเงี้ย เราก็สามารถพยากรณ์วิเคราะห์การแข่งขันได้นะคะ ว่าเราจะเป็นยังไงบ้าง หรือกระทั่งการหยิบของเข้าตะกร้าอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถมาวิเคราะห์ได้นะคะ ในแง่ของการแข่งขันค่ะ ใช้ทดสอบผลิตภัณฑ์ใหม่ได้อย่างแน่นอนค่ะ จะมีผลิตภัณฑ์ใหม่มาแล้วทดสอบอย่างเช่นวิจัยระบบประสาทนะคะ ว่าชอบอันไหนมากกว่ากันนะคะ ระหว่างระหว่าง mock up ของเรา prototype A prototype B อย่างเงี้ยนะคะ เราสามารถเอามาใช้ได้เช่นเดียวกัน หรือไปวิจัยออนไลน์ก็ได้ได้ผลรวดเร็วมากค่ะ เพิ่มประสิทธิภาพและลดค่าใช้จ่าย อันนี้พูดกันมานานแล้วนะคะ อันนี้คงไม่ต้องอธิบายกันเยอะค่ะ ประสิทธิภาพดีกว่าแน่นอนนะคะ เพราะทุกอย่างมาทำด้วยดิจิตอลลด bias นะคะ ลดค่าใช้จ่ายไม่ต้องใช้กำลังคนอีกต่อไปนะคะ เราทำได้อย่างรวดเร็วไร้ขีดจำกัดค่ะ แต่สิ่งที่เป็นข้อพิจารณานะคะ บอกไว้ตั้งแต่ episode หนึ่งเลยค่ะ ว่าพิจารณาการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยต้องระวังคือความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวค่ะ ต้องรักษาความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวของข้อมูลนะคะ ระวังข้อมูลรั่วข้อมูลหายนะคะรวมถึงต้องคำนึงถึงคนที่เขาให้ข้อมูลบนโลกดิจิตอลด้วยค่ะ ว่าเขาต้องปลอดภัยข้อมูลเขาต้องยืนยันความเป็นส่วนตัวค่ะ เพราะตอนนี้เราเข้าสู่ยุคที่เรียกว่าเรามีกฎหมายนะคะ พี ดี พี เอ แล้วนะคะ ดังนั้นต้องมีการยืนยัน consent ก่อน ให้เขารู้ว่าข้อมูลเขาเก็บไปใช้ในการวิจัยการตลาดด้วยค่ะ แล้วนอกจากนี้ต้องพิจารณาความแม่นยำความน่าเชื่อถือด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะบอกว่าการวิจัยแบบนี้ลดอคติไป แต่ยังไงก็ตามเรื่องนี้ยังเป็นสิ่งที่ต้องพิจารณาอยู่ว่ามันยังต้องคงความแม่นยำความน่าเชื่อถือด้วยนะคะ แล้วก็จริยธรรมในการใช้เทคโนโลยีในการวิเคราะห์ข้อมูลค่ะ เราเคยมีเคสแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Cambridge Analytica นะคะ หรือเคสต่างๆที่แบบ ถูกเคลมขึ้นมาว่าการที่เอาข้อมูลไปใช้โดยที่เราไม่ได้บอกผู้ให้ข้อมูลนะคะ หรือเอาข้อมูลไปใช้มากเกินไปนะคะ อย่างเช่น wristband ของ Disney นะสมมติข้อมูลเราเนี่ย track มากเกินไป จนจนผู้ให้ข้อมูลรู้สึกว่าสูญเสียความเป็นส่วนตัวอะไรเงี้ยมันก็ถือว่าเราผิดจริยธรรมค่ะ ดังนั้นต้องคำนึงถึงเรื่องนี้ด้วย เราต้องวิเคราะห์แค่พอเหมาะพอควรนะคะ แล้วก็ต้องฝึกอบรมทักษะนักวิจัยค่ะ ให้เข้าถึงเทคโนโลยีเหล่านี้ค่ะ จะได้รู้ว่าจะเอาเทคโนโลยีไปใช้อย่างไร ใช้ทำไมนะคะ เราใช้แล้วให้เกิดประสิทธิภาพอย่างไรนะคะ ดังนั้นนี่คือข้อควรพิจารณาค่ะ ฝากไว้เลยนะคะสำหรับ episode แรกค่ะนะคะ การวิจัยด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่หรือเทคโนโลยี driven market research ค่ะ เดี๋ยวเราตามไปต่อกับ episode สองค่ะ กับเทคโนโลยีที่ยังมีอยู่ แล้วก็เอาไปใช้ได้โดยเฉพาะปัญญาประดิษฐ์ค่ะ